ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมง แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับ มื้อนี้คลิปนี้ผมกะสิพาพี่น้องนี่มาเอางัวคอกใหม่นะครับ ถือว่าเป็นการเปิดตัวคลิปแรกของช่อง Boonchoo Channel นะครับเนาะ มื้อนี้ก็เห็นอยู่นี่ นี่เป็นงัวท้องนะครับ แล้วก็งัวแม่ลูกนี่หลายคู่อยู่เด้อครับพี่น้องเด้อ นู่น เราจะแพนให้เบิ่ง เดี๋ยวสิพากันไปเบิ่งทีละคู่นะครับเนาะ งัวอยู่นี่ก็มาเบิ่งไก่คลิปแรกเนี่ยก็เห็นตาสดๆ งามๆ น่าเลี้ยงแล้วครับพี่น้องครับ รับรองว่าเกษตรกรจับต้องได้แน่นอน ผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วก็สามารถโทรได้เลยเด้อครับพี่น้องครับ โทรมาพูดคุยกับเจ้าของได้ พิกัดของฟาร์มนี่นะครับ ก็อยู่ที่บ้านวังหิน ตำบลหนองแดง อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามนะครับ งัวมีหลายตัวอยู่พี่น้องครับนี่ แดงจนแสบตาก็มีให้นะครับ ลึกๆ หนาๆ แบบนี้เนาะ ใผเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Boonchoo Channel แน่นะครับ ก่อนอื่นผมกะสิพาพี่น้องนี่ไปพูดคุยทักทายกับทางเจ้าของคอกครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ของ Boonchoo Channel ครับผม
ครับผม
มื้อนี้ผมก็มีงัวราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับผม มาฝากพี่น้องนะครับ
ครับ
ว่างัวแม่ลูกก็มีอยู่สามชุดครับ แล้วก็แม่ท้องอยู่สี่ครับ
อ๋อ
ครับ มีท้องแก่ๆ ท้องสิได้กินน้องก็มีครับ ท้องแบบ 8 เดือนจังซี่ก็มีครับ
ครับ ประเภทเตรียมกินน้องก็มีนะครับ
แม่นครับ สำหรับงัวท้องผมนี่ตรวจท้องมาแล้วทุกตัวครับ มีชิปตรวจครับ รับประกันท้อง
ครับผม
100% ครับ นี่นะครับ แล้วก็พิกัดก็ตั้งอยู่บ้านวังหินครับ ตำบลหนองแดง อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามครับ เบอร์โทรก็ 096 740 9209 ครับ เบอร์ไลน์กับเบอร์นี้ครับ
ใส่เบอร์เดียวนี่เนาะ
แม่นครับ เฟซบุ๊กอะวิเชียร แทนชินครับ
นี่เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นไว้ให้หน้าจอตรงนี้ เอา ก่อนที่จะไปเบิ่งงัวรายละเอียดการส่งล่ะครับ
การขนส่งเนี่ยส่งฟรี 100 โลแรกครับ แต่ว่าก็ส่งได้ทั่วไทยครับ
ครับผม
การรับประกันของผมนี่รับประกัน 1 เดือนครับ รับประกัน 1 เดือน ขาทกขาถอน หน้าแดนหางดอกครับผม รับประกันเดือนหนึ่งครับ
ครับ ก็สามารถต่อรองได้สู่โตนะครับ
แม่นครับ
นี่นะครับ ได้รายละเอียดไปแล้ว ส่งได้ทั่วไทยทุกตัวเด้อพี่น้องครับ แต่ว่าเรื่องค่ารถนี่ต้องคุยกันอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับ
ส่งให้ฟรี 100 กิโลแรก
ครับ
เบอร์ 1 นี่จะเอาเบอร์ใดครับ ตัวใดครับ
เบอร์ 1 นี่เอาเป็นงัวท้องก่อนก็ได้ครับผม
เริ่มจากงัวท้องนะครับ เดี๋ยวให้ช่วงนี้ออกคอกใหม่มันอาจจะกินหญ้าอยู่นะครับเด้อ เดี๋ยวจะให้เพิ่นจับยืนให้เบิ่งดีๆก็ได้นะครับเนาะ นี่นะครับตัวนี้เป็นงัวท้องเด้อพี่น้องครับเบอร์หนึ่งเบอร์แรกนะครับเนาะ เอาเดี๋ยวให้เพิ่นปลด เอาขึ้นมาให้เบิ่งชัดๆนะครับเนาะ ตัวนี้แดงจนแสบตาเด้อครับพี่น้องครับเป็น
แดงบดๆเลยครับตัวนี้ครับ
แดงบดแดงเข้มนะครับเนาะ
ครับ
นี่เด้อนี่ก็งัวลูกแรกเด้อครับพี่น้องครับงัวสาวท้องแรก
แม่นครับเป็นงัวสาวท้องแรกครับ
ตัวนี้ท้องจักเดือนท้องพ่อใดครับ
ตัวนี้ท้อง5 เดือนครับตัวนี้ครับ
ท้อง5 เดือนนะครับท้องกับพ่อใดครับ
ตัวนี้ท้องกับช็อกโกแลตครับผม
ท้องกับช็อกโกแลตเด้อครับพี่น้อง
ครับท้องกับช็อกโกแลต
ท้องกับช็อกโกแลตนะครับเนาะ ท้องกับช็อกโกแลตสูงเท่าไหร่ครับ
สูง143ครับตัวนี้ครับ
สูง143นะครับบดเข้มเนาะเอายับเข้าไปใกล้ๆอีกก็ได้ครับ ยับไปใกล้ๆเขามัน
ครับ
สูง143นะครับ
ครับผม
ตัวนี้นี่เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอาเบาๆครับเอา 24,500เลยครับ
24,500นะครับเดี๋ยวจะพาเบื้องรายละเอียดชัดๆครับพี่น้อง
ครับ
นี่ 24,500พี่น้องจะได้งัวที่สดท้อง5 เดือนครับช็อกโกแลตนะครับเนาะ หูสั่นนะครับพี่น้องเป็นบราห์มันนะครับ
เคียงๆเนี่ยครับ
เล็บบ่มีปัญหาดอกครับผม
ครับ
เชิงหูจับได้บายได้พี่น้องครับ
แม่นครับ
นะเราจะพาเบิ้งทางถ่ายนะครับ นี่นะครับเด้อ เอาเบิ้งหน้าตาผู้ใดเห็นว่าชัดเมื่อกี้ นี่ในราคา 24,500ส่งฟรี100 โลต่อรองได้อีกก็ถือว่าน่าสนครับสูง143นะครับพี่น้องเห็นชัดเอาเบิ้งมุมนี้เบิ้งความสมส่วนครับ
ครับ
นี่ นะครับตัวแรกนะครับเนาะ ยืนก็ลูกให้พี่น้องเบิ้งชัดๆกันนี่นะครับเด้อ ตัวจริงนะครับพี่น้องครับเบิ้งเอา แดงเข้มนมบ่ติงนะครับ
แม่นครับ
บ่มีตำหนิเบิ้งชัดๆไปที่ละโตนะครับพี่น้องครับ แดดมาแล้วเอ้านี่ละ ยืนเที่ยงแล้ว แต่เดี๋ยวพาเบิ้งเอาหางเบิ้งหยังเบิ้งชัดๆซูมมุมหน่อยพี่น้องเบิ้งจากช่อง Boonchoo นะครับเนาะเบิ้งเราตัดสินใจได้เลยนะครับ นี่
ครับผม โทรก่อนได้ก่อนครับ
นี่โทรก่อนได้ก่อนโทรไว้ได้ก่อนนะครับพี่น้อง นี่ จริงๆว่าเชื่องความครับพี่น้อง
ครับเคียงๆครับ
นี่นะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งตัวที่2ครับบัดนี้ตัวทองเอาตัวไหนครับ พี่น้องครับบัดนี้ก็สิพามาเบิ้งงัวทองตัวที่2เบอร์2เนาะตัวนี้หนาลึกดีนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ท้องพ่อใดท้องจักเดือนครับผม
ตัวนี้ท้องกับฮุสตันครับ
ท้องกับฮุสตันจักเดือนครับ
ท้อง4 เดือนครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้ท้อง4 เดือนนะพี่น้อง เป็นงัวลูกแรกเนาะ
เป็นงัวท้องสาวครับท้องแรกครับ
ท้องสาวท้องแรก
ครับ
ส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ส้นสูงนี่140บวกครับ
140กว่า
ครับ
เอาตัวนี้พี่เปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิด28,500ครับ
285ได้อครับพี่น้อง
ครับหนาๆเลยครับ
28,500จะได้หนาๆตันๆนะครับเนาะแล้วก็ท้องพร้อม
ครับเป็นสาวท้องแรกครับตัวนี้
เป็นบราห์มัน สาวท้องแรกเบื้องความลึกเบื้องอันผมจะให้เบื้องแผ่นหลังนะพี่น้องครับนี่เบื้อง
แผ่นหลังกว้างๆเลยครับตัวนี้
ตัวจริงนี่ปานอึ้งนะครับเบื้องอยู่ไกลๆนี่ครับผม นี่นะครับลึกๆหลังก็ค่อนข้างที่จะกว้างดีทีเดียวนะครับเนาะ หางกลมๆใหญ่ๆเอาเป็นโบสนะครับเนาะ
ครับโบสครบเครื่องครับ
ตัวนี้บึกดีครับพี่น้องผู้ได้หาแบบนี้อยู่ในราคาหลักสองอันนี้คือต่อได้อีกเด้อครับพี่น้องเด้อ เบิ่งมุมนี้อีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ นี่ผู้ใดพอมาเบิ่งตัวจริงได้ก็มาครับ งัวเพิ่นบ่อึดดอกพี่น้อง มาหาเลือกเอานะครับเนาะ มีแต่สดๆ นะครับ ของนี่คัดมาให้แบบสดๆ เลย เอาเล็บเบิ่งเอานะครับ นี่เล็บบ่มีปัญหาดอกนะครับ นี่ลึกๆ อ่ะ เบอร์ 2 มาเอานะครับ เราจะไล่ให้เบิ่งท่ายางจักหน่อย เดินลูกเดิน นี่ขาบ่ทกบ่ถอนครับพี่น้องครับ ตอนนี้มื้อนี้หายห่วงนะครับเนาะ เดี๋ยวจะไล่ให้ดูท่าเดินเฉยๆ หรอกนะครับ อ่ะ มากะมาเอาพี่น้องครับ นี่เด้อ อ่ะ ตัวที่ 2 เดี๋ยวต่อไปสิพาเบิ่งตัวที่ 3 ครับ พี่น้องครับ มาเบิ่งแม่เฒ่าโบดโตใหญ่หมายเลข 3 ครับ แดดออกพอดีครับพี่น้องครับ เอา แดดกะสิซับๆ บดๆ ออกไปเด้อ ตัวนี้งัวท้องคือกันเนาะ
ครับ
ท้องจักเดือนเหรอครับ
ท้อง 8 เดือนครับเนี่ย
8 เดือน
ครับผม ตัวนี้ จนนมตึงแล้วครับเนี่ย
8 เดือนนะครับพี่น้อง เตรียมกินน่องคือกันนะครับเนาะ เป็นโบด เบิ่งแล้วก็น่าจะงัวลูกแรกคือกันนะครับ
แม่นครับ เป็นงัวท้องแรกครับเนี่ย ท้องสาวครับ
งัวท้องสาวนะครับ โบดจัด งัวแบบนี้สีแดงใหม่เด้อพี่น้อง ให้ลูก ยืนเชิดๆ อันนี้ใส่ 150 ได้แน่นอนนะครับเนาะ
แม่นครับ ใส่สูง 150 ครับเนี่ย
50 บวกๆ คนละพี่น้องครับ นี่ เอาเบิ่งมุมนี้ให้ เราสิถามราคาให้ก่อนเลย ตัวนี้นี่พี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ 28,000 ครับนี่
28,000 คือได้ใส่ใหญ่เด้อพี่น้องครับ เฟรมใหญ่ได้อล่ะ
เป็นงัวเฒ่าโบดครับ
เป็นงัวเฒ่าโบด สีแบบนี้ให้ลูกแดงเข้มนะครับพี่น้อง นี่ ผมว่าแดงเข้มนี่ว่าดาบุญสู้ได้เลยตัวนี้นะครับ สีแบบนี้ทายมาหลายแล้ว หางลำๆ โครงสร้างใหญ่ เหมาะสำหรับเป็นแม่บล็อกครับพี่น้อง ตำหนิบ่มีนะครับ ขาดีๆ อยู่
แม่นครับ ประกัน
นะครับเนาะเดี๋ยวสิไล่ให้เบิ่งท่ายางพี่น้อง
ตำหนิครับ
นี่ เบิ่งให้เบิ่งขากับขาเลยบ่ถกบ่ถอนนะครับเนาะ เดินไปทางโน้นลูกไป เออ นี่ นี่แหละ นี่เงาหางบักใหญ่นะครับเนาะ นี่ หูสั่นพร้อมนะครับ นี่ นมกับบ่ติง นมงามๆ พี่น้องตัวนี้ เลือกเอาผู้ใดมักตัวใหญ่ๆ ใกล้คลอดนะครับ ใกล้คลอดยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับ แดงเข้มกว่านี้ แดงเข้มบักคักนะครับ ผู้ใดมักกะจังเดี๋ยวจังไปเบิ่งนะกัน นี่ แต่ผู้ใดมักงัวเฒ่ากะตัวนี้บ่น่าจะพลาดนะครับเนาะ เออ เดินเดินเดิน เอาหางใหญ่ๆ หางลำๆ อ่ะ จอดลูกบนนี้ Boonchoo สิพาเบิ่งดีๆ ตัวนี้ใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ ใน 28,500 อันนี้คือได้ใส่ใหญ่ 150 นะครับ ส้นสูงเพิ่น อ่ะ แผ่นหลังนะครับ ดูชัดๆ อ่ะ เดี๋ยวถอยมุมไกลๆ ให้ นี่ เชิญเทินได้แหละครับตัวนี้ เอา หาใส่ได้ครับ ตัวใหญ่ปานนี้ หลักสองนะครับ เออ อ่ะ นี่ ชัดไปพี่น้อง อันนี้อยากให้เบิ่งชัดๆ ชัดๆ เลยนะครับนี่ อ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็สิพาไปเบิ่งงัวแดงใกล้คลอดคือกันครับพี่น้อง เป็นแดงใหม่อ้างๆ นะครับเนาะ นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวต่อไปกันครับ พี่น้องครับบัดนี้มาเบิ่งหมายเลข4ซึ่งเป็นงัวแดงแดงเข้มแดงใหม่โบดจัดแล้วก็อ่างลึกนะครับเป็นงัวทองคือกันนะครับเด้อเมื่อกี้เบิ่งตัวเท่าโบดใหญ่มาแล้วเดี๋ยวสิพา ผู้ใดหาแบบนี้อยู่เลยสิพาเบิ่งตัวนี้ท้องจักเดือนครับพี่
ตัวนี้8 เดือนครับเนี่ยจนนมไข่แล้วครับนี่
นี่แหละครับพี่น้องตัวที่ว่าพร้อมกินน่องนะครับ8 เดือนจนนมไข่แล้วนะครับ
ครับ
ท้องกับพอไหนครับ
ตัวนี้ท้องกับ CY133 ครับ
CY133 นะครับพี่น้องเด้อ
นมงามครับแล้วก็โบดจัดๆครับ
CY133 โบดจัดโบดเข้มเดี๋ยวสิพาเบิ่งหน้านะครับ นี่นะครับหลังเปๆบักใหญ่เด้อครับเด้อ
ครับ
นี่โบดเข้มเป็นงัวลูกที่ไหนครับพี่ตัวนี้
งัวลูกที่2ครับ
ลูกที่2เดี๋ยวผมจะไล่ให้เบิ่งถ่ายยางน้ำนะครับเด้อ
ครับ
นี่ วนไปลูกวนไปลูกที่2อ้างๆลึกๆนี่แหละนี่ให้เบิ่งถ่ายนะครับ นี่ โบดเข้มงัวลูกที่2นี่นะครับเดินบ่มีปัญหานะครับ นี่เดี๋ยวที่เบิ่งด้านข้างเอาจอกันลูกบัดนี้ ส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ส่วนสูง143ครับ
ส้นสูง143อ่างลึกโบดเข้มนะครับแล้วก็ย่ำนะครับเตรียมกินน่อง นี่ตัวนี้ไอ พี่เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ 34,500ครับ
ตัวนี้ 34,000ได้ตัวใหญ่อ่างนะครับพี่น้อง 34,500นี่เด็บบ่มีปัญหายืนเที่ยงที่รีครับพี่น้อง
แม่นครับงามๆเลยครับเนี่ย ครับเชียงเชียงแล้วครับเนี่ย
เชียงเชียงหูหูนะครับเนาะ นี่นะครับ เชียงเชียงหูหูเดี๋ยวจะไล่ให้เบิ้งทายยางอีกนะครับพี่น้องครับ เอาเดินไปลูก ไปไปเดินไป อันนี้ไล่ให้เบิ้งทายยางซื่อๆนะครับเด้อ นี่ นี่เด้อมาขายป่ะครับเนี่ย
<laughs>
เอาพี่น้อง 30,000เท่าไหร่ครับพี่
34,500ครับเนี่ย
34,500ได้อ่างตัวใหญ่พร้อมเด้อพี่น้องครับนี่แหละ
สีเข้มเลยครับโบดแบบจัดๆครับ
คันแม่นแดดออกนี่ไอ้บักคักเลยล่ะพี่น้องเอา
แม่นครับ
ผู้ใดหาแบบนี้อยู่หาใส่ได้ครับ
ขาคอกับโบดครับ
แม่นอันนี้คือไอ้ราคาให้ต่ออีกเด้อครับพี่น้องครับนี่บ่ทันแม่นหวังเอาดิให้พี่น้องต่อก่อนนะครับเนาะ
ครับผม ครับ
โทรมาเอานะครับเบิ่งมุมนี้ ดูชัดๆนะครับนี่แข้งขาดำโบดนะครับเนาะ
ครับ
ดำฮอดคอเท่าพุ่นล่ะพี่น้อง
ก็จะได้กินน่องเลยได้ครับเนี่ย
เตรียมกินน่องอันนี้คือว่าท้องไก่ขอดเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับรีอีกเดือนเดียวครับคลอดครับ
ครับ มีใบมีหลอดให้พร้อม
ใจลูกงามๆเลยครับ
ครับผม นี่รุ่นนี้เอาไปเลยพี่น้องครับหายห่วงครับผมนี่ หายห่วงประกันลูกงามแท้ๆแหละงัวแบบนี้นะครับ เบิ่งชัดๆหางบ่ดอกบ่แซมนะครับเนาะ
ครับ
นี่ขวนก็ยุดไล่หลังตะหนอกนะครับเบิ่งชัดๆนี่ เครื่องบด นี่เห็นบ่ดำคักดำแน่เลยนะครับ เอานี่แหละเบอร์4งัวทองมีให้4ตัวผู้ใดอยากเหมามีราคาพิเศษให้พร้อม 4ตัวนี้
แม่นครับขันเมาทั้งทีก็ลดได้หลายครับผม
เอาแบบซื้อซี่ได้แปดก็ได้คันมีตัวใดได้แฝดได้เติมกันอีกพี่น้องเอาเลือกเอานะครับช่วงนี้นาซื้อนาเก็บครับผม
ครับ
หูเฉียงเชียงๆนะครับ นี่แดงแดงครับก็ดีนะครับตัวจริงๆนี่พี่น้อง มาเอาต่อไปสิเป็นหมวดงัวแม่ลูกนะครับเนาะ งัวแม่ลูกเดี๋ยวได้พี่น้องครับลูกมันใหญ่กันอยู่เดี๋ยวให้จัดเขาคู่กันจะเข้ากันนะครับเนาะ เอาพี่น้องครับวันนี้ก็สิพามาเบิ่งแม่ลูกเด้อครับมีอีก3คู่ครับพี่น้องเป็นลูกตัวแม่ทั้งหมดเด้อครับเด้อ อันนี้ลูกจักเดือนลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้ลูก5 เดือนแล้วครับผม
ลูก5 เดือนลูกของพ่อใดเนาะครับ
ลูกบ่มีใบครับในตัวนี้ครับ
อันนี้ลูกบ่ชัดเจนนะครับบ่มีบ่ฮู้พ่อเนาะแม่สูงเท่าไหร่ครับ
ครับผม แม่สูง145ครับ
แม่สูง145เอาก็คู่ใหญ่เติบอยู่ดอกพี่น้อง
ตัวแม่ผสมได้2 เดือนกว่าได้ครับนี่
แม่ทับไว้แล้วก็2 เดือนกว่านะครับพี่น้องครับ
ทับกับสติงเล่ครับตัวนี้
ครับสติงเล่เป็นงวดลูกแรกเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม แม่นครับลูกแรกครับ
คู่นี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้ 26,500ครับนี่
นี่พี่น้องครับ 26,500นึงครับผม
เบาๆเลยครับ
กะราคาเบาๆเกษตรกรจับต้องได้
ครับ
ผู้ใดหาแบบนี้อยู่กะโทรเอาเด้อครับเป็นแม่โบดลูกโบดเด้อครับพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
นี่แหละแม่ก็ยังสดๆอยู่ครับพี่น้องครับ นี่หน้าตาของแม่เพิ่น แม่ก็หลายๆเด้อพี่น้อง
แม่นครับแม่ง
นี่นะครับนี่บ่มีตำหนิหยังหรอกครับผมเดี๋ยวเบิ่งมุมไกลๆกว้างๆน้ำนะครับ 26,500 ได้ครบใหญ่ๆนี่แหละครับลูกตัวแม่เด้อพี่น้องย้ำอีกเทื่อเนาะ
บดๆเลยครับ
นี่ บดๆเลยนะครับเนาะบดเข้มบดจัดทั้งแม่ทั้งลูกแหละครับผม นี่เบิ่งเอา ลูกบ่ปานบ่ด่างแม่ก็บ่มีปานบ่มีด่างครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่ ใส่145เด้อครับพี่น้องครับตัวบักใหญ่เลยล่ะครับผมผู้นี้ลูกกับตัวใหญ่แล้วนะครับเนาะ นี่ดีบ่ดีอาจจะท้องไปแล้วเด้อพี่น้องครับ
แม่นครับ
นี่ถ้าในตัวจะซื้อได้นี่พี่น้อง
เป็นรุ่นได้เลยครับนี่
เอาไปรุ่นได้นะครับเนาะ
แม่นครับ
นี่เอาเบิ่งท่ายางครับบัดนี้จักหน่อย พ่อเด่นทาเก้าขาทกขานะครับเนาะเอาเดินลูกเดิน ขาบ่ทกบ่ถอนออกพี่น้องครับ
ครับ
เอาเพิ่นไปจอดซะครับเดี๋ยวทีนี้มึงลูกนะครับ นี่นะครับ เราจะพาเบิ้งคู่ต่อไปครับ เอาครับพี่น้องครับมาเบิ้งเบอร์ที่6เป็นแม่ลูกนะครับพี่น้องครับ ราคานี่ก็ถือว่าน่าจะถึกใจเหมือนคู่ที่แล้วนะครับอันนี้ก็นาเลี้ยงครับพี่น้องเป็นแม่ลูกแม่โบดดีทั้งแม่ทั้งลูก ลูกจักเดือนพอไหนครับ
ลูกได้3 เดือนครับผม
ลูก3 เดือนของพ่อไหนครับ
นี่กับบ่มีเอกสารครับผม
อันนี้บ่ฮู้ว่าพ่อไหนเด้อครับอันนี้แม่ทับไปครับนี่
ยังครับ
แม่ท้องว่างแม่ลูกแรกพร้อมเด้อครับพี่น้อง
ครับลูกเพิ่งได้3 เดือนครับ
อันนี้ไอ้สูงเท่าไหร่ครับแม่เพิ่น
140บวกครับนี่
อันนี้140บวกนะครับเอาคู่นี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้ 26,500กันครับนี่
ตัวนี้ 26,500คือกันนะครับกับคู่เบอร์ที่หาเมื่อกี้นะครับเนาะ
แม่นครับ
นี่นะครับ
เดี๋ยวลูกแรกครับผม
เบิ่งความสมส่วนแล้วพาเบิ่งมุมสูงนะครับใส่140บวกนะครับเนาะนี่แหละลูกลึกดีแดงดีทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ นี่แหละราคามันนี่อันนี้คือราคานี่ท่านเป็นหวังเอาที่พี่น้องให้ต่อก่อนนะครับเพิ่นเปิดให้ต่อได้อีกส่งฟรีอีก100 โลท่านผู้ใดมีรถมาแซวก็ที่รถได้หลายเติบนะครับเนาะบดจัดบดหดหัวนมแม่เพิ่นก็ได้นะครับนี่ขาบ่ถกบ่ถอนดอก
ครับ
อย่าฝากไปได้อลูกเดี๋ยวให้พ่อใหญ่บุญสู้ไทยพี่น้องเพิ่นก่อนนะครับนี่ไหม
ลูกก็งามๆเลยครับ
ลูกก็งามแดงเข้มเป็นเตาผุดตัวข้างขวาบ่ปานบ่ด่างนะครับ
ครับ
นี่ สิพาเบิ่งอีกข้างหนึ่ง เอาเดินลูก เดิน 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 เอาวนไปครับบัดนี้ เบิ่งท่าย่างนะครับ นี่เบิ่งท่าย่าง ขาบ่ทกบ่ถอน เอาปล่อยเลยครับบัดนี้
เชื่องๆ ได้ครับ
เดี๋ยวสิตีวงให้มันไหนย่างอ้อม ปล่อยเลยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวสิไล่เบิ่งท่าย่างให้ เดี๋ยวสิพาเบิ่งข้างขวาของน้องนะครับ
ครับ
อันนี้จับที่บ่ให้มันกินหญ้าซื่อๆ เด้อครับพี่น้อง ปล่อยเลย ปล่อยเลยนะครับ นี่ เอา 26,500 ผู้ใดเห็นบ่ชัดของลูกของแม่เมื่อกี้เด้อครับเด้อ นี่มาเล่นนำหมู่อยู่นี่ครับผม ลูกของแม่พุ่นนะครับเนาะ นี่นะครับ 26,500 เบิ่งชัดๆ เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งมุมนี้ งัวหูๆ เฉิงๆ สุดโตเด้อครับเด้อ โอ้ บัดนี้แดดแจ่มเลยพี่น้องเนี่ย สีจะชัดเบิ่งเอานะครับ เล็บบ่มีปัญหาดอกครับเนาะ เบิ่งใกล้ๆ นี่แหละ เบิ่งคลิป Boonchoo พี่น้อง นี่ จากไทยเห็นฮอดเครื่องในพุ่นนี่เลยนี่ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งคู่ต่อไป คู่ปิดท้ายเด้อครับพี่น้องครับ ก็มีคู่ใหญ่โคมใหญ่ให้อีกโคมหนึ่งอยู่ ลูกงามๆ ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกันครับ พี่น้องครับ กะสิพามาปิดท้ายอีกคู่หนึ่งนะครับ ตัวนี้นี่ก็ถือว่าลูกบักงามเลยเด้อครับเด้อ เป็นแม่นวลๆ นะครับ แต่ว่าให้ลูกแดงเข้มนะครับ เป็นแดงโบดพร้อม ตัวนี้ลูกจักเดือน พอ 3 เดือนไหมครับนี่
ตัวนี้ลูก 3 เดือนครับผม
ประมาณ 3 เดือนนะครับพี่น้องครับ นี่แหละ เบิ่งสีจะชัด เพื่อมันบด
ให้ลูกแดงเข้มเลยครับนี่
แดงเข้ม แม่บ่โบดดอก แต่ว่าแม่ใหญ่ให้ลูกโบด ลูกพ่อใดครับ
อันนี้ลูกกับบ่มีเอกสารครับนี่
อันนี้บ่มีเอกสารนะครับ แม่น่าจะท้องว่างอยู่มั้ง
ครับ
อันนี้แม่ทันได้ทับเนาะ
ครับ
นี่แม่ลูกโบดแบบจัดเต็มเลยนะครับ
แม่สูง 150 เนี่ยครับ
แม่ไซส์ 150 นะครับ อันนี้โคมใหญ่พี่น้อง
ครับ
นี่ มาเบิ่งเอานะครับเนาะ เราจะถามราคาให้นะครับพี่น้องครับ คู่นี้นี่พี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้เอา 26,000 นี่ครับนี่
บ่มี 500 ซ้ำติ
ครับ
คู่นี้ยังบ่มี 500 พร้อมพี่น้องครับ ได้ลูกบักอย่างงาม
แม่ใหญ่เลยครับนี่
ผู้ใดบ่โทรเสียดายเด้อครับพี่น้องเด้อ ใครไม่โทรเสียดายแน่นะครับเนาะ นี่ เบิ่งหน้านะครับเนาะ
ลูกแดงๆ เข้มๆ เลยครับ
ลูกแดงเข้มนะครับพี่น้องครับ อยากได้ก็มาเอาครับพี่น้องครับ เอาแม่ใหญ่เด้อ ในราคาหลัก 26,000 ซ้ำ พี่น้องต่อได้อีกเด้อครับนี่ ตำหนิบ่มีนะครับ
ครับ ตำหนิประกันครับ
ตำหนิประกันให้เด้อครับพี่น้องครับ เห็นละ เบิ่งเอาจะชัดลูกเพิ่นนะครับ เบิ่งเอาท่านี้นะครับ กินเก่งๆ เลยพี่น้องครับ นี่ อยากได้ก็มาเอา เอาเงยหน้ากันลูก ได้บ่ นี่ แข้งขาบ่มีปัญหาดอกครับ พี่น้องครับ ก็ธรรมชาติมันนี่แหละ บ่เงยบ่เป็นหยังดอก แต่ว่าตัวใหญ่แฮงอยู่ ที่ว่าไซส์ 150 นะครับเนาะ นี่ เบิ่งเอา ถ้าลูกก็คุ้มนั่นแหละครับผม
ครับ กินหญ้าเจียงครับ
กินหญ้าเก่งนะครับ นี่ใจเบื้องหน้านะครับ เบื้องหน้าชัดๆ
เชียงๆ
แม่ถึงไงลูกอย่าเหยียบเชือกแม่ไว้ นี่ เดี๋ยวได้พี่น้องอยากให้เห็นทางเงยหน้านะครับเนาะ นี่ เดี๋ยวได้เอาลูกจากแม่กัน ไปไป เออ นี่มันท่ายืน อ่ะ เบิ่งมุมกว้างๆ พี่น้องครับ อ่ะ มาเลือกมาชมเอาพี่น้องครับ นี่ ดูมุมนี้ เอา มันบ่เงยกับบ่เป็นหยังดอกครับ
ครับ
กะมื้อนี้ก็น่าจะมีให้แค่นี้เด้อครับพี่น้องครับ เจ็ดเบอร์ มีงัวท้องอยู่สี่ชุด แล้วก็แม่ลูกสามชุด สายเหมาเข้าได้เด้อครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่แหละ กะมื้อนี้ก็มีให้แค่นี้นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอพอไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ